สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเนเน่อายุน้อยร้อยโลนะจ๊ะ วันนี้เอาใจคนชอบขับรถสูง รถแคบรถราคาดี รถแบรนด์ตลาดจ้ะ วันนี้นะคะเนเน่อยู่กับคันนี้เลย Toyota Revo สองจุดสี่ อี นะคะ คันนี้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ สีบรอนซ์เทาสวยๆเลย แล้วเนเน่ให้ดูรายละเอียดว่าคันนี้มันน่าซื้อยังไง เรามาเริ่มกันตั้งแต่ด้านหน้านะคะ คันนี้นะ ให้ดูที่ตาไฟก่อนเลยทุกคน ตาไฟดวงใหญ่ๆ ใสๆ สวยๆ นะคะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมตัดกับตัวรถที่เป็นสีบรอนซ์เทารถดีนะคะ มองตรงไหนก็สวยและด้านล่างมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้รถตัวสูงๆเนี่ยไฟตัดหมอกโคตรจำเป็นเลยทุกคนเวลาขับไปตรงไหนมันมืดนะ มันก็จะช่วยให้เรานะมองเห็นนะคะ เห็นแสงสว่างมา มาดูกันที่ด้านข้างนะคะ ด้านข้างคันนี้ได้เป็นแม็กอลลอยจาก toyota นะคะ ยางเน่ๆเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด เลยนะคะสำหรับคันนี้ เอาออกไปใช้งานกันได้เลยนะคะ ชิวๆยาวๆ กระจกมองข้างนะคะ เป็นโครเมียมมีไฟเลี้ยวมาให้ตัดสีดำอยู่ที่ด้านล่างนะคะ คันนี้เป็นตัว Hilux Revo นะ ตัวยกสูงตัว PRerunner นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีบันไดมาให้ที่ด้านข้างนะคะ คันนี้มีคิ้วมาให้แล้ว และถ้าลูกค้าจองรถกับเนเน่วันนี้ไม่ได้แค่ยางใหม่แต่จะได้ฟิล์มใหม่ด้วยรอบคันนะคะ ที่เปิดนะเป็นโครเมียมมีที่กันเล็บมาให้ด้วยนะคะ นี่เปิดให้ดูด้านในสักนิดนึง แอบอ่อยๆ แอบอ่อยๆ แล้วก็นี่นะคะ ตรงประตู รอยอาร์คจากโรงงานนะคะ ยังอยู่นะ สวยๆเลย ใครที่ดูรถนะคะ ต้องดูกันสักนิดนึง แล้วคันนี้เป็น smart cab cab เปิดได้นะจ๊ะนี่ค่ะ เปิดให้ดูเลย เปิดให้ดูความสวยความงามของรถกันเลยนะคะ เดี๋ยวเน่ๆจะพาไปเก็บรายละเอียดอีกทีที่ฝั่งนู้น คันนี้ได้เป็นเบาะ two-tone นะจ๊ะ นี่สีรอบคันเห็นนะ ตัว PRerunner นะคะ สติ๊กเกอร์ PRerunner อยู่ที่ด้านหลัง คันนี้นะคะมีไฟเบรกดวงที่สามมาให้แล้วนะคะ อยู่ที่ด้านหลังตรงนี้ แล้วก็ตกแต่งนะคะโลโก้ toyota นะคะ เป็นโครเมียมที่เปิดก็เป็นโครเมียมนะ Hilux ตัว E อย่างที่เนเน่บอกเลย เปิดให้ดูแม็กไลเนอร์กันสักนิดหนึ่งนี่จ้า แม็กไลเนอร์เดิมๆจากโรงงานนะคะ ร่องรอยการบรรทุกเนี่ยน้อยมากนะคะ แล้วให้ดูรอยอาร์คจากโรงงาน ครบสวย ใครที่สนใจนะคะ ทักเข้ามาโทรเข้ามาหาเนเน่ได้เลย ที่ให้ดูรอยอาร์คเพราะว่าจะให้ลูกค้านะได้ดู และเป็นการรับประกันจากทางร้านเราว่ารถที่เข้ามานะคะ สวยๆแบบนี้ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่มีไฟไหม้ไฟช็อตมาแน่นอน มาเรามาไล่รายละเอียดด้านในอย่างที่เนเน่บอกนะคะ ว่าเดี๋ยวเนเน่จะพาดู นี่เลยจ้าเบาะนะคะคันนี้เป็นเบาะผ้าสี two-tone นะเป็นสีน้ำตาลและสีดำตัดกันนะคะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้เกียร์อัตโนมัตินะคะ มีปุ่ม Eco Mode และปุ่ม Power Mode มีหน้าจอมาให้แล้วด้วยนะคะ และที่สำคัญคันนี้ได้พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย Multi Function นี่บันไดหลายๆ คนคิดว่ามันไม่จำเป็นแต่สำหรับเนเน่มันจำเป็นมากนะคะ เพราะว่าเราขาสั้นแล้วเวลาขึ้นรถมันจะได้ท่าที่มันสวยๆแบบนี้นะคะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะ พับไฟฟ้าด้วยอ่ะมาเดี๋ยวเนเน่จะพาไปดูกันที่ห้องเครื่องนะคะ ไปดูห้องเครื่องกันสักนิดหนึ่งว่าห้องเครื่องคันนี้นะคะ สวยหรือเปล่านะ คันนี้ให้ดูตั้งแต่คันหน้าเลยค่ะ คันหน้าเดิมๆ ไม่มีบิด ไม่มีโค้ง ไม่มีงอนะคะ รอย mark รอยอาร์คจากโรงงานนะคะ ยังอยู่ครบทุกจุด ของเหลวภายในเครื่องไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าเนเน่เปลี่ยนถ่ายให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เพจสติกเกอร์มอกนะคะ สวยๆเลยยังอยู่นะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวขอปิดฝากระโปรงกันสักนิดนึงค่ะ นี่จ้ะสำหรับใครนะคะที่สนใจคันนี้นะ คันนี้รถปี สองพันสิบหก นะคะ ออกรถใช้เงินกันแค่ศูนย์บาท ออกรถใช้เงินแค่ศูนย์บาทเท่านั้น เพราะคันนี้นะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์สำหรับใครที่สะดวกตัดสดคันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่น บาทค่ะ ห้าแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นนะ ฟรีดาวน์นะ และผ่อนเริ่มต้นกันอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ผ่อนเริ่มต้นกันอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ใครอยากได้รีบทักรีบโทรมาหาเนเน่ช่องทางการติดต่อขึ้นให้ที่ด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้เนเน่ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ เมื่อนึกถึงรถบ้านรถมือสองรถสวยๆแบบนี้ให้นึกถึงเนเน่นะคะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะจ๊ะสวัสดีจ้ะไม่ต้องโฟกัสสิวนะจ๊ะ
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองอะค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ